ในขณะที่ผมต้องรอคิวอีกเป็นชั่วโมงนะ เราจะมารีวิวก่อนว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับที่ผมได้ลองเล่นมา 1 วันนะ Legend of YMIR นะครับ เป็นเกมที่ผมเคยไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาแล้ว แล้วก็คิดว่าคนไทยน่าจะลองเยอะ ซึ่งก็ตามคาดครับคนเล่นเยอะมาก แล้วก็ยิ่งมีเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าสามารถประมูลได้ด้วยเนาะผมมีระบบใหม่เต็มเลย ผมไม่ได้ตามมานานมาก กลับมาดูเอ้ามีอาชีพใหม่ด้วย เอาจริงๆครับเกมนี้เนี่ยตัดปัญหาเรื่องของสายตีไกลตีใกล้ไปเลย ที่แบบว่าจะสายตีใกล้ก็คือจะถึกอย่างเดียวไม่มี damage แล้วก็ตีหมู่ไม่ได้เนี่ย คือเกมนี้นี่ลบข้อจำกัดแบบนั้นไปหมดทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าทุกอาชีพสามารถตีหมู่ได้ แล้วก็ มันไม่สามารถไปยืนพิ้วๆแล้วไม่โดนมอนตีได้เข้าใจปะ ต่อให้เป็นนักธนูหรือนักเวทยังไงก็โดนมอนเข้าถึงตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การเลือกอาชีพของเกมนี้คือแล้วแต่ทุกคนชอบเลย ใครชอบสไตล์ไหนเล่นได้หมดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะ ไม่ห่างกันมาก ซึ่งเวลาฟาร์มนะในเวลาฟาร์มสายตีใกล้ก็ตีหมู่มอน ได้เหมือนกัน สายตีไกลก็ตีหมู่เหมือนกัน แล้วสายตีใกล้ก็โดนมอนตี สายตีไกลก็โดนมอนเข้าถึงตัวไม่มีใครแบบว่าไปยืนยิงฟรีได้นะครับ เพราะนั้น แล้วแต่สไตล์ทุกคนชอบเลยเล่นชอบเล่นแบบอาชีพไหนก็เล่นได้เลยครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นนักธนูแล้วก็มีตัวนี้ครับเป็นพระตัวนี้ก็ เขาบอกว่า ต่อให้เติมเยอะไงก็ยังเป็นพระอยู่ดี ก็อาจจะไม่เก่งมาก แต่ว่ามีบทบาทสำคัญอยู่นะ เวลามี คอนเทนต์ต่างๆในเกมพวกตีบอสอะไรเงี้ย ตีบอสแย่งบอสอะไรกัน PVP อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็น support อยู่ นักเวทนะครับ สวย ผมชอบเล่นตัวผู้หญิงไง อีกตัวหนึ่งก็เป็นหอกคู่น่าจะเป็นทรง assassin ครับ แล้วตัวสุดท้ายนักธนูครับมาใหม่เลยตัวนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าตัวละครที่ผมเล่นก็คือตัวนี้แหละนะครับอาชีพที่ผมเล่นก็คืออาชีพตัวนี้แหละครับ archer นะแต่ว่าตอนนี้กำลังรอเข้าเซิร์ฟอยู่ก็เลยไม่ได้โชว์ข้างในให้ดูนะครับ ผมอยู่เซิร์ฟ Daddy Kim นะทุกคน ก็ระบบ NFT ของเกมนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นๆของค่าย WEMIX เนี่ยแหละครับ ก็จะมีระบบตลาดกลางแล้วใช้แบบ chain ของ WEMIX ใช้กระเป๋า WEMIX Pay นะครับในการที่เรา จะซื้อของอะไรเงี้ย ถ้าเล่น บน PC นี่น่าจะเล่นได้แค่จอเดียวด้วยนะ ไม่สามารถเปิดหลายจอได้ เพราะฉะนั้นก็กันบอทไปได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็พวกที่มันเป็นมือถือหลายเครื่องก็ไม่รู้ไม่แน่ใจกันว่าจะมีบอทมีอะไรหรือเปล่า แต่เกมส่วนใหญ่มันก็มีนะฮะ ก็ แล้วแต่ชอบ ชอบเล่นก็เล่นไปเถอะ แล้วก็วิธีการเดิน quest ก็จะเป็น auto ซะส่วนใหญ่นะ การเล่นจะเป็น auto ส่วนใหญ่ แต่ว่าเวลาบอสที่มันเป็นบอสผ่าน episode ต่างๆใน quest หลัก อาจจะต้องเล่นมือหน่อยนะ ไม่งั้นเราอาจจะไม่ผ่านนะครับสำหรับตัวละครที่ไม่ได้เติมเยอะอาจจะต้องเล่นมือหน่อย อาจจะต้องแบบว่ามีหลบ skill บอสบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมว่าแรกๆไม่ยากจะไปยากช่วงแบบ เกือบเกือบ30นะ ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่แบบไม่ใช่พื้นหลังแดงอ่ะ มันน่าจะผ่านยากอยู่ครับ แต่ว่า แดงออกง่ายอยู่นะ ตัวแดงออกง่ายอยู่แล้วก็มีการันตีด้วยนะครับ แต่เติมเท่าหน่อยอะไรเงี้ย ไม่หน่อยนะเขาเติมเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ครับ พอสมควรหลักพันอ่ะหลายพันอยู่ครับกว่าจะได้การันตีแดงอ่ะ แต่ก็ ถ้าเกิดมีทุนทรัพย์ก็ เติมเล่นมันก็จะทำให้เราสนุกขึ้น แล้วก็สามารถไป earn ได้ไวด้วยครับตอนนี้ตัวผมไม่ประมาณจะ30แล้วมั้ง ปล่อยไว้เมื่อเช้า คือระบบแล้วก็ระบบออฟไลน์มันไม่มันเล่นตอนออฟไลน์ก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ออนไลน์อยู่นะ คือถ้าเกิดเราจะเข้าใหม่อ่ะ ไม่ต้องมาต่อคิว ก็คือไม่จำเป็นนะฮะ อย่าปิดคอมนะครับ ไม่จำเป็นอย่าปิดคอม นี่มีเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ของ partner ด้วย ก็คือคนไทยก็จะมีเซิร์ฟ Daddy Kim Daddy World แล้วก็มีเซิร์ฟหล่อนนะ ที่เป็นคนไทยประมูลเซิร์ฟมาได้นะครับ โอเค ผมอยู่เซิร์ฟ Daddy Kim ทุกคน ใครที่อยู่เซิร์ฟนี้ ก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันครับ เกมนี้เล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็มือถือ Android iPhone นะครับ แล้วเจอกันครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆ เดี๋ยวมา สรุปให้ฟังอีกทีครับ